มาดูตื่นเช้าของอีกวันหนึ่ง ที่ตื่นขึ้นมา แล้วดูเขาสิ โอ้ เขาเล่นกันสนุกสนานมากเลย จากคืนนี้ได้กินนมสองรอบ กินตี 3 แล้วก็ตี 4 แล้วก็มา 1 โมงเช้าอีกรอบหนึ่ง ดูเขาสิ โอ้ โอ้ เด็กน้อย ดูตา ดูตาเขาสิ ตาเขาเริ่มจะลืนแล้ว โอ้ เยี่ยมเลย ดูเขา ดูแต่ละตัวเขา ดูเขาสิ โอ้ อีเห็นนี่มันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลย อีเห็นหอม อันนี้อีเห็นหอมครับตัวนี้ ดู หลังจากที่อบไฟทั้งคืนแล้วเนี่ย ดูความอบอุ่นของเขา ขนเขาจะรู้สึกว่ายาวขึ้นอีกนิดนึง ดูอ้าปากหาว นี่ ฟันยังไม่ออก ฟันกำลังเป็นซี่เล็กๆ นี่ ดูสิ ให้เพื่อนได้ดู ดู เริ่มทำความรู้จักกันละ มีเพื่อนเล่นด้วย โอ้ ดู ดูแม่สาวน้อยกับหนุ่มน้อยสิ โอ้ย เนี่ย นมเขาจะให้กินนมแพะ ตัวละครั้งละซีซีครับ ต่อเวลา เต็มที่เลยซีซีหนึ่ง ค่อยๆ หยอดไปก่อน เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เพื่อนดูว่าต่อไปเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเป็นจุบนมแบบดูดหัวเล็ก ให้เขาฝึกดูด ดูสนุกสนานมากเลย เขากำลังเริ่มเคลื่อนย้ายตัวอันทรงพลังของเขานี่ โอ้ ดูหางเขาสิ เพื่อนๆ ดูดิ ถ้าจะเลี้ยงก็ต้องเลี้ยงขนาดนี้ครับ มันถึงจะคุ้นมือ แต่ต้องเลี้ยงให้เป็นด้วยนะครับ เนี่ย ถ้าเพื่อนคนไหนศึกษาการเลี้ยงนี่ดูได้เลย เพราะว่าผมเลี้ยงตั้งแต่ยังไม่ลืนตาเลย ได้มาเมื่อวานนี่ วันนี้ก็ข้ามวันอีกวันหนึ่งละ ลูกแมว ลูกแมวก็เลี้ยงอย่างนี้ครับ ลูกแมว ลูกหมา หรือไม่ก็สัตว์ทุกชนิดที่ออกมา ถ้าไม่มีนมแม่มันก็คือต้องเป็นนมแพะครับ อย่างเดียว จะเป็นนมคนก็คงไม่มีให้กินนะครับ ตอนนี้นมคน นมคนก็กินได้ นมคนนี่ก็ดี ดีที่สุด แต่หาไม่ได้ครับ นมคน หาได้แต่ดีที่สุดตอนนี้คือนมแพะ ถ้าเป็นนมวัวก็ไม่ได้ นมหมาก็ไม่ได้ นมหมาก็ได้ถ้ามีครับ ถ้ารีดได้ นมหมาให้มันกิน นมแมวก็ได้ถ้ารีดได้ ถ้ารีดได้แล้วเอามาให้มันกินมันก็กินได้ แต่นมแพะนี่สารอาหารมันจะเยอะกว่า เยอะกว่าชนิดอื่น แต่ถ้าเป็นนมวัวนี่ไม่ได้ ไขมันมันสูงเกิน เป็นสัตว์ใหญ่ ดู เพื่อนๆดู โอ้ เดี๋ยวเธอก็จะโยกย้าย วันนี้ก็เป็น หลังจากว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้านี่ถือว่าไม่แข็งตายนี่ถือว่า ก็รอลุ้นกันไปครับ เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่ ขนาดนี้ ดู เขาหลับแล้ว หลังจากกินอิ่ม ผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนดูได้เป็นระยะระยะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้ามาไม่นอนแข็งตายก็ถือว่า คงจะอยู่กับผมไปอีกนานครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม